ถ้าจะมาพูดเคลียร์เนี่ยนะมันก็จะเหมือนกับเราเล่นคำหรือเปล่านะครับแต่อย่างแรกสุดเราต้องถามก่อนนะว่าแพงคืออะไรคำว่าแพงคือสินค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้ตามที่โฆษณาหรือระบุไว้หรือว่าคุณประโยชน์มันไม่ถึงอันนั้นคือแพงหินก้อนหนึ่งเนี่ยที่แบบอยู่ข้างถนนที่แบบเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอะต่อให้บาทเดียวก็แพงนะเพราะมันใช้อะไรไม่ได้บนโลกนี้ไม่มีสินค้าราคาแพงนะมีแค่สินค้าราคาสูงแต่ว่าถ้าสูงแล้วเนี่ยสามารถตอบโจทย์เราได้เนี่ยมันก็คุ้มค่านะวันนี้สินค้าจะแพงไม่แพงอยู่ที่ว่ามันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ามากกว่าถ้าคุ้มค่าก็ถูกละแต่ถ้าไม่คุ้มค่าอันนั้นแหละอาจจะแพงของจริงถ้างั้นเราขับรถคันหนึ่งเนี่ยที่มันมีแบบมีดาวอยู่ข้างหน้านะบอกคันละสี่ห้าล้านไปเนี่ยกับรถอีกคันหนึ่งอะราคา เจ็ดแปด แสนอะถามว่าเราขับไปถึงบ้านทั้งสองคันขับถึงไหมก็ขับถึงเหมือนกันแต่เราเลือกได้อะเราอยากนั่งคันไหนหรือว่าไอ้รถราคา สี่ห้า ล้านเนี่ยมันกันฝนไหมมันก็กันฝนนะแล้วรถราคา เจ็ดแปด แสนมันกันฝนไหมมันก็กันฝนเหมือนกันเพียงแต่ว่าวันนี้ไอ้รถสี่สี่ห้าล้านบางครั้งนะเราเปิดประตูไปนะนั่งไปปั๊บเก้าอี้เลื่อนให้เราฟืบพอเรานั่งที่เบาะปั๊บเบาะฟืบกลับมาให้เราพวงมาลัยปุ๊บตกลงมาหาเราปั๊บโอ้โหระบบจะมดเดินพงเดินผ่านมันร้องเตือนเรารอบคันใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่า Brother เนี่ยแพงไหมต้องบอกว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยเกิดผลหรือเปล่าถ้ามันเห็นผลนะครับยังไงมันก็ถูกนะแต่ถ้าวันนี้เราทำของถูกนะแล้วไม่เห็นผลอันเนี้ยแพงของจริงครับ